เป็นเรื่องตลกที่คนซึ่งถูกเรียกไปประชุมอาจจะไม่ได้ตลกด้วยนะครับและนั่นก็คือเรื่องราวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนนี้สุดหล่อสุดฟิตพีท เฮกเซธผู้ประกาศข่าวซึ่งเท่มากเหลือเกินนะฮะมีสัมพันธ์ชู้สาวไปกับทั้งโปรดิวเซอร์กับทั้งแฟนๆเฮกเซธเนี่ยนะฮะประกาศว่านี่หมดยุค พี ซี นะฮะผมก็ชอบนะหมดยุค พี ซี แต่ผมเข้าใจว่าล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่หมดยุค พี ซี แบบธรรมดาธรรมดามันเป็นอาการของตามที่ The Structure ได้พาดหัวข่าวให้เราได้เห็นกองทัพสหรัฐต้องไม่มีนายพลอ้วนนะฮะคือจริงๆแล้วกองทัพสหรัฐเนี่ยทหารระดับผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้อ้วนท้วนแบบพุงใหญ่พุงโตนะคือเท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะระดับนายพลที่เป็น four star general ของสหรัฐเนี่ยโอ้โหแต่ละคนเนี่ยยังฟิตอยู่นะคือไม่ได้แพ้และเอาจริงแล้วโดยเฉลี่ยผมคิดว่าถ้าวัดพุงกันจริงๆเนี่ยทหารระดับนายพลสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเท่ากับทหารระดับนายพลในหลายประเทศคือก่อนอื่นในสหรัฐอเมริกาทหารระดับนายพลจะน้อยด้วยแล้วส่วนใหญ่ก็ยังฟิตนะฮะคือวิ่งจ็อกกิ้งทุกเช้าแล้วก็วิดพื้นซิทอัพได้เยอะนะฮะไม่ได้แพ้คนซึ่งยังเข้มวินัยในยามหนุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นเรื่องนายพลอ้วนนะครับมันมีวาระของการที่จะต้องการที่จะลดบทบาทของนายทหารผู้หญิงหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นซึ่งน่าสนใจเพราะว่าพีทเขาก็เคยพูดเรื่องนี้ในช่วงซึ่งเขาจัดรายการแล้วก็ตอนที่เขาให้การต่อคณะกรรมาธิการในสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับทหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในการสู้รบหรือ in combat จะต้องมีมาตรฐานในการชี้วัดซึ่งเป็นมาตรฐานเดิมซึ่งไม่ใช่มาตรฐานซึ่งออกแบบมาให้กับผู้หญิงพูดง่ายๆต้องใช้มาตรฐานเดียวกันสำหรับชายและหญิงอะไรเงี้ยใน combat role นะฮะซึ่งก็เป็นหลักการซึ่งไม่ได้ผิดถ้าเกิดพูดถึงในกรณีของการปฏิบัติการสู้รบในแนวหน้าซึ่งเอาจริงๆมันก็จะมีมาตรฐานเดียวว่าจะต้องปฏิบัติการได้ดีเยี่ยมขนาดไหนในเรื่องของการใช้กำลังของร่างกายแต่ว่าระยะหลังเนี่ยเข้าไปยุบหน่วยงานซึ่งมีการจัดสรรงบประมาณในการเพิ่มโอกาสให้กับสตรีในกระทรวงกลาโหมอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งจะถูกมองโดย Republican ว่าเป็นสาย woke พูดตามตรงเรื่องนี้ผมยังไม่ได้เจาะรายละเอียดมากพอที่จะมองว่านโยบายของ พีท เฮกเซธเนี่ยมันเป็นการเลือกปฏิบัติต่อผู้หญิงหรือมันแค่เป็นการที่จะบอกว่าเฮ้ยทุกคนต้องฟิตร่างกายมากขึ้นถ้าเกิดทุกคนต้องฟิตร่างกายมากขึ้นเฉยๆมันก็ไม่ใช่ประเด็นเรื่องอื้อฉาวแต่ว่าในรอบที่ผ่านมาที่เขาเรียกประชุมระดับบิ๊กๆเนี่ยนะฮะเขาเรียก top brass ระดับนายพลเนี่ยเขาเรียกประชุมใหญ่เลยแล้วก็จัดใหญ่จัดเต็มในแบบที่นั่งเล่าประเด็นเกี่ยวกับความฟิตร่างกายของทหารอะไรเงี้ยซึ่งเท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยในประเทศอื่นซึ่งทหารจะไม่ได้เป็นแบบทหารแต่ทำงานออฟฟิศจริงทหารสหรัฐก็ทำงานออฟฟิศแต่ว่าโดยปริมาณจำนวนนายพลซึ่งนั่งตบยุงในสหรัฐเนี่ยจะค่อนข้างน้อยเพราะว่ากว่าจะไปนายพลเนี่ยมันยากมากคือมันระบบมันเป็นพีระมิดเลยนะฮะคือจำนวนนายพลน้อยเพราะฉะนั้นนายพลซึ่งนั่งตบยุงในออฟฟิศเนี่ยก็จะน้อยไปด้วย แล้วการเลี้ยงดูสังสรรค์อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไม่มีมันก็มีแต่ว่ามันไม่ใช่กิจกรรมหลักนะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆ ผมเทียบว่าโดยเฉลี่ยในเอเชียเนี่ยถ้าจะวัดไซส์พุงกันกับนายทหารระดับนายพลในสหรัฐ ผมว่าถ้าวัดไซส์พุงกันจริงๆเนี่ยไม่ใช่พุงคนอเมริกันโดยเฉลี่ยนะสหรัฐอเมริกาโดยเฉลี่ยจะมีปัญหาเรื่องโรคอ้วนนะเรื่อง obesity สำหรับพลเมืองโดยทั่วไปเลย โดยเฉพาะถ้ามีฐานะยากจนเนี่ยแล้วกินน้ำตาลเยอะๆบริโภคน้ำตาลเยอะๆเนี่ยหรืออาหารไขมันสูงเนี่ยแต่ว่าถ้าอยู่ในกองทัพแล้วของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างฟิตโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีโครงการพิเศษนะครับอย่างไรก็ดีพีทเนี่ยเขาก็มาด้วยมาดเนี่ยนะฮะว่าเขา macho man แล้วก็มาตามนโยบายของทรัมป์นะฮะก็ผมพยายามมองว่ามันเป็นเรื่องสนุกก่อนกันละกันนะครับให้ดูที่ The Structure เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งในมาตรฐานมาตรการสำคัญที่ Hegseth ประกาศ คือการยกระดับมาตรฐานสมรรถภาพร่างกายของทหาร โดยใช้มาตรฐานสมรรถภาพร่างกายระดับสูงของผู้ชายเป็นเกณฑ์กลางสำหรับทุกคน พร้อมกำหนดให้ทุกนายทหารต้องผ่านการทดสอบปีละสองครั้งออกกำลังกายทุกวันทำงาน ถ้ารัฐมนตรีสงครามยังออกกำลังกายหนักได้ทุกคนก็ต้องทำได้นะฮะแต่ผมคิดว่านี่ไม่ได้เป็นประเด็นซึ่งเป็นปัญหาเท่าไหร่เรื่อง physical fitness การปรับเกณฑ์เพื่อให้ผู้หญิงหรือบุคคลจากกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มสามารถผ่านการคัดเลือกเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้นี่ไงมามาสาย anti woke แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นการแอบเลือกปฏิบัติหรือไม่ ผมยังตั้งข้อสังเกตอยู่นะฮะ anti woke เฉยๆ ก็คือว่ามันต้องมาตรฐานเดียวกัน ไม่มีการเอื้อสตรี ไม่มีการเอื้อบุคคลซึ่งมีความหลากหลายทางเพศ ไม่มีการเอื้อคนผิวสีอะไรเงี้ยบางครั้งมันก็เป็นการไม่เลือกปฏิบัติจริง บางครั้งก็เป็นการหาเรื่องในการเลือกปฏิบัตินะฮะก็อยู่ที่การกระทำจริงๆแล้วมันอยู่ที่เจตนารมณ์ด้วย ก็ถ้าผู้หญิงผ่านได้เยี่ยมเลย ถ้าไม่ผ่านก็ต้องยอมรับเช่นเดียวกับผู้ชายที่อ่อนแอ นี่คือสงครามมันเป็นเรื่องแห่งความตายมันเป็นเรื่องของ lethality นะฮะเป็นคำศัพท์ที่ Hegseth ชอบใช้นะฮะ นโยบายใหม่ยังรวมถึงการยกเลิกกิจกรรมส่งเสริมความหลากหลายนะครับ เดือนแห่งอัตลักษณ์ Month of Identity โครงการ ดี ไอ ความหลากหลายความเท่าเทียม คือในเวอร์ชันเดิมของผมซึ่ง anti woke เนี่ยนะฮะในช่วงก่อนที่ผมจะได้ลิ้มรสชาติของการเห็นเพื่อนซึ่งทำงานในกระทรวงต่างประเทศสหรัฐโดนไล่ออกอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อนซึ่งทำงานใน USA เพื่อนซึ่งทำงานใน Voice of America ต้องตกงานเนี่ยในยุคก่อนหน้านั้นนะผมก็จะมองแบบเนี้ยแบบ Hegseth มองเนี่ยแหละแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปผมก็มีจิตใจกับเขาได้บ้างเหมือนกัน คือผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันเป็นศัพท์ที่เป็น coded words เป็นศัพท์โค้ดซึ่งเอาไว้ใช้ในการให้ไม่ยอมรับความหลากหลายหรือเปล่า คือความหลากหลายในแบบที่ทหารในกองทัพสหรัฐ มีทั้งคนเชื้อสายเอเชีย เชื้อสายจีน เชื้อสายไทย ผิวสี ผิวดำชาวฮิสแปนิกมีครบเนี่ยมันก็เป็นความหลากหลายที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ภูมิใจนะ มันเป็นความเป็นชาติสหรัฐอะสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแห่งความหลากหลาย ในเชิงผิวสีนั่นคือคอนเซปต์คราวนี้มันไม่ใช่คอนเซปต์ในสมัยซึ่งมีการก่อตั้งประเทศนะฮะแต่ว่ามันเป็นคอนเซปต์ในระยะหลัง ซึ่งในภาพรวมมันก็ work ดี แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมคิดว่าอยู่ที่การปฏิบัตินะถ้ามันเป็นเรื่อง physical fitness เฉยๆ แล้วก็ไม่ได้นำมาสู่ บรรยากาศแห่งการเหยียดในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่อย่างเช่นในค่ายทหารเนี่ยถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรซึ่งน่ากังวล ซึ่งในอดีตก็เคยมีปัญหาเช่นนี้ถ้าย้อนกลับไป สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี้ก็เรียกว่า tread carefully นะฮะก็เป็นนโยบายซึ่งจะต้องระมัดระวังไม่ใช่ว่าเป็นการเป่านกหวีด เรียกให้ค่านิยมแบบเดิมๆ สมัยโบราณเนี่ยย้อนกลับไปร้อยปีที่แล้วเนี่ยถูกนำกลับมาเอามาปฏิบัติกับคนซึ่งมีความหลากหลายทางผิวสี หรือมีการปฏิบัติในแบบที่ไปกดขี่สตรี หรือไปล่วงละเมิดนะฮะในในค่ายทหารเรื่องพวกนี้ถ้าปล่อยให้มันกลับไปเป็นเหมือนก่อน อาจจะเป็นปัญหาได้ แต่ตัวเฮกเซตเองเขาไม่ได้เป็นคนซึ่งมีปัญหา แต่ว่าถ้าเขาปล่อยให้มันมีบรรยากาศแห่งความเกลียดชังได้ และบรรยากาศแห่งการเหยียดผู้หญิงได้ หรือเลือกปฏิบัติต่อสตรีได้ในทางใดทางหนึ่งเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ผลในแง่ลบของการต่อสู้กับ wokeness นะฮะอันนี้เป็นเรื่องซึ่งละเอียดอ่อนนิดหนึ่งเดี๋ยวรอดูต่อไป ก็มีฝ่ายซึ่งวิจารณ์รัฐบาลทรัมป์ว่าเป็นสิ่งที่จะถูกนำมาหาเรื่องลดปริมาณลดจำนวนทหารที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในระดับ mid management ทหารผู้หญิงซึ่งเติบโตไต่เต้าขึ้นมาจนมีบทบาทเสมอหน้าเพศชายในกระทรวงกลาโหมสหรัฐในเหล่าทัพต่างๆอะไรเงี้ยไอ้มาตรการของเฮสเซตมันอาจจะถูกหยิบไปใช้ในการหาเรื่องลดกำลังพลซึ่งเป็นผู้หญิงหรือไม่ หรือหรือถูกนำไปหาเรื่องในการลดกำลังพล ซึ่งเป็นผู้ซึ่งมีความหลากหลายทางผิวสีชาติพันธุ์หรือไม่ อันนี้เป็นประเด็นซึ่งคนตั้งข้อสังเกตนะฮะ แต่ผมมองว่าถ้า Hegseth ซีเรียสกับมาตรฐานเรื่องความฟิตนะฮะ มันเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายพลในประเทศไทยอ่ะซึ่งในระยะหลังก็มีแรงกดดันให้มีความเข้มงวดในเรื่องวินัยในการรักษาหุ่นมากขึ้น แล้วตอนแรกก็มีเสียงบ่นกันเยอะเหมือนกันนะครับแต่บ่นเงียบๆนะฮะเพราะว่าไม่มีใครกล้าบ่นดังๆในเรื่องนี้บ่นเงียบๆแต่ว่าพอเมื่อเวลาผ่านไปสังเกตดูไหมว่าถ้าคุณวัดขนาดของพุงอะอย่างที่ฟิลิปปินส์ที่เขามีโครงการเช่นนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งในไทยซึ่งแบบบังคับมีความเข้มงวดมากขึ้น ปรากฏว่ามันมีผลนะมันโหดนะ คือพูดง่ายนะให้ผมพูดให้คนอื่นลดพุงอะมันพูดง่ายตัวเองทำมายาก ก็ถ้าเกิด Hegseth สนใจแค่ physical fitness แล้วก็เป็นเรื่องของ lethality ผมคิดว่าโอเค แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณใช้เรื่องนี้เป็น dog whistle หรือไม่ dog whistle คือแบบเอามาใช้เป่าเรียกอารมณ์ความเกลียดชังเข้ามา